หลุดสเปค Poco M สี่ Pro ห้า จี มือถือรุ่นที่ต่อยอดมาจากเจ้าตัว Poco M สาม Pro ห้า จี เตรียมที่จะเปิดตัวปลายเดือนตุลาคมนี้ ส่วนจะมีข้อมูลอะไรที่หลุดออกมาบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m a l i Up Let's go สำหรับเจ้าตัว Poco M สี่ Pro ห้า จี นะครับก็จะเป็นมือถือรุ่นที่ต่อยอดมาจากเจ้าตัว Poco M สาม Pro ห้า จี ซึ่งก็จะเป็นมือถือราคาสุดประหยัดนะครับซึ่งก็เปิดตัวในปีนี้แหละ มาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลเจ้าตัว Poco M สี่ Pro ห้า จี มีอะไรที่อัปเดตออกมาบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Poco M สี่ Pro ห้า จี เนี่ยจริงๆข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเลยนะครับเริ่มต้นก็คือในด้านของการรองรับเครือข่าย ห้า จี ครับชื่อมันก็บอกว่ารองรับเครือข่าย ห้า จี อยู่แล้วครับแล้วตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ห้า จี นั่นเองนะครับซึ่งก็อัปเกรดมาจากตัวเก่านะครับเจ้าตัว Poco M สาม Pro ห้า จี เนี่ยตัวนั้นจะใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับซึ่งก็สร้างมาบนสถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตรเหมือนกัน นอกจากนี้ครับเจ้าตัว Poco M สี่ Pro ห้า จี ตัวนี้ครับยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่สุดอึดนะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ ในด้านความจุของแบตเตอรี่นะครับทางข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถระบุได้นะครับว่าแบตเตอรี่เขาจะให้มาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมคาดการณ์นะครับน่าจะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เท่าเดิมนะครับส่วนในด้านของชาร์จเร็วนะครับสามสิบสาม วัตต์เนี่ยก็เพิ่มมาจากตัวเดิมนะครับตัวเดิมเนี่ยจะเป็น สิบแปด วัตต์นะครับอัพขึ้นมาพอสมควรเลยนะซึ่งอย่างเร็วที่สุดนะครับเจ้าตัว Poco M สี่ Pro ห้า จี นะครับจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งจุดนี้ครับผมถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่า Poco ครับค่อนข้างที่จะทำการตลาดแบบ global อยู่พอสมควรเลย ซึ่งสเปคที่หลุดออกมานะครับก็จะเป็นสเปคแบบ global เลยนะ ก็มีโอกาสสูงมากๆครับที่เจ้าตัว Poco M สี่ Pro ห้า จี ตัวนี้จะวางจำหน่ายในไทยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรือว่าการเปิดตัวอัปเดตยังไงนะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะได้ทำคลิปสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันทุกคน See you again ลาก่อย